ผู้ชายรักมักมีอาการแบบไหน สวัสดีครับเทนวิกนะครับกูรูความรักของสาวๆทุกคนนะฮะกลับมาเจอกับผมอีกครั้งในรายการ Secret Room วันนี้มีเคล็ดลับเกี่ยวกับความรักมาฝากสาวๆกันนะครับในหัวข้อที่บอกว่าผู้ชายรักเนี่ยดูยังไงเขาจะมีอาการแบบไหนเขาจะปฏิบัติอะไรกับเราบางคนบอกอ๋อผู้ชายรักเขาต้องขอขึ้นเตียงบ่อยๆใช่ไหมคะไม่ใช่ค่ะอันนั้นเขาคันค่ะเขามีอารมณ์ทางเพศแต่ถ้าเวลาผู้ชายรักอะเราสังเกตได้หลายอย่างเกี่ยวกับพฤติกรรมในชีวิตประจำวันแรกเลยนะสมมุติถ้าเราคุยออนไลน์คุยแชทหรือโทรหากันเนี่ยนะเขาจะเป็นฝ่ายทักหาเราก่อนเขาจะเป็นฝ่ายโทรหาเราก่อนบางคนบอกโค้ชคะหนูคุยแชททุกวันเลยค่ะหนูคุยไลน์กับผู้ชายทุกวันเลยค่ะหนักขวามากเลยค่ะอันนี้ผิดนะฮะถ้าเขารักเราเขาจะต้องสนใจเรามากกว่าที่เราสนใจเขาดังนั้นไลน์หรือแชทที่คุยกันเนี่ยมันจะต้องหนักฝั่งซ้ายมากกว่าไม่ใช่หนักขวามากกว่าหนักขวามากกว่าเนี่ยแปลว่าเราไปหลงเขาแล้วเราหัวปักหัวปั๊มไปกับเขาแล้วนะฮะอ่ะบางคนมาถึงตรงนี้ถามว่าโค้ชคะแล้วจะทำยังไงให้มันหนักซ้ายหนักซ้ายเนี่ยตัวเราเนี่ยจะต้องมีเสน่ห์จะต้องรู้จักมีวิธีการพูดการคุยที่ดีนะครับเช่นเราจะต้องรู้ว่าผู้ชายอยากฟังอะไรจากเราผู้ชายส่วนใหญ่มักจะแบบว่าเฮ้ยหลงตัวเองหน่อยๆอ่ะเวลาคุยกันแล้วผู้หญิงถามนู่นถามนี่แล้วเขาได้ตอบได้ช่วยเหลือแล้วผู้หญิงชมผู้หญิงแบบปลื้มใจอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้สึกดีเขาก็จะอยากคุยกับเราบ่อยๆหรือบางทีคุยเรื่องเดียวกันคุยแล้วถูกคออ่ะบางทีเขาพูดในเรื่องที่เขาสนใจมาเขาชอบดูหนังสไตล์นี้ชอบฟังเพลงสไตล์นี้คุณมีความรู้ในทิศทางเดียวกับเขาในเรื่องราวเดียวกับเขาเนี่ยพอคุยด้วยกันแล้วเขารู้สึกเออผู้หญิงคนนี้คุยด้วยแล้วสนุกนะคุยด้วยแล้วมีความรู้ในเรื่องที่เขารู้นะสิ่งเหล่านี้เราจะรู้ได้ไงเราก็ต้องศึกษานิดนึงค้นคว้านิดนึงเข้าไปส่องเฟซส่อง ไอ จี ส่อง TikTok เขานิดนึงเพื่อดูว่าความสนใจเขาไปในทิศทางไหนเพื่อเราจะได้คุยไปในทางเดียวกันกับเขาอันนี้เป็นวิธีการในการคุยกับผู้ชายที่ผมเอามาจากคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่า On Advanced Remix นะครับคอร์สนี้จะสอนผู้หญิงในการวางตัวในการเดทในการคุยในการเอาใจใส่หรือทำให้ผู้ชายมาเอาใจใส่เรานะครับมีสอนเต็มๆสิบบทเรียนที่แบบความรู้แน่นๆเทคนิคแน่นๆจากประสบการณ์ชีวิตจริงๆให้สาวๆได้เอาไปใช้สนใจทักมาที่ ไลน์ แอท เทนโนวิก ได้เลยนะครับอ่ะผู้ชายจะคุยทักหาก่อนคุยหาก่อนใช่ไหมครับอีกสิ่งหนึ่งที่จะดูว่าผู้ชายรักหรือเปล่าคือเขาจะอยากเจอเราอ่าคุยคุยไปได้สักพักเขาขอนัดเจอคุยคุยไปได้สักพักเขาอยากเจอนะครับแล้วการอยากเจอเนี่ยไม่ใช่เจอปุ๊บ ปุ๊บปับปุ๊บปับขึ้นเตียงกันปั๊บนะฮะเขารักเราจริงเขาจะต้องให้เกียรติเราเขาจะต้องมีความเป็นสุภาพบุรุษไม่ใช่เจอปุ๊บล้วงปั๊บหมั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 บมือปลาหมึกเป็นหนวดปลาหมึกจับนู่นจับนี่อันนี้ก็ไม่ใช่แล้วอันนี้เขาหวังในเรื่องเพศสัมพันธ์นะครับดังนั้นการที่เราเดทกับผู้ชายช่วงแรกๆเนี่ยถ้าเขาให้เกียรติเราเขาไม่ลวนลามเราเขาไม่พูดจาทะลึ่งหรือล่วงละเมิดเราเนี่ยแปลว่าเฮ้ยเขารู้สึกดีกับเราแล้วเขาชอบเราแล้วที่ตามมาคืออะไรรู้ป่ะเอาใจใส่ดูแล take care ที่สำคัญเป็นห่วงเป็นใยอันนี้เป็นสิ่งต่างๆที่แสดงให้เห็นว่าผู้ชายเริ่มรักคุณแล้วมากกว่าชอบเป็นความรักแล้วนะครับเอาเป็นว่าอยากเรียนรู้มากกว่านี้ทักมาหาผมได้ที่ ไลน์ แอท เทนโนวิก นะครับกับคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่า On Advanced Remix แล้วเจอกันครับ